ในคลิปนี้นะคะผมจะปลอมตัวเป็นหมอแล้วไปปล้นรวมถึงสัมภาษณ์หน่วยงานเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง
ไอ้เหี้ยโจรมาไอ้สัตว์
เอานะอะไรวะอะไรวะ
เอ็มเอาแม่งดิ เอาทีตัว
อันนี้สี่ตัวนะมา
ทีตัวไหวปะ เดี๋ยวกูไปอยู่บนรถนะโอเคปะ
เออ
มึงมึงไหวปะเอาเอาปากก่อน มึงเอาไหวมึงมีเพจใช่ปะหนึ่ง เอา
เอาดิ
เดี๋ยวกูยิงไม้ให้มึงมึงเอาปากให้ตายก่อนเพื่อนมันเหลือแค่หมัดกับปาก เดี๋ยวบอก
สวย
เอาทีละตัวเอาทีละตัว มึงเอาตัวไหนก่อน มึงเล่นไม้ก่อนเล่นไม้ก่อนรอมันเหลือน้อยๆอ่ะ สวย สวยเหลือตัวเดียวเอ็มมาเชมาเชชัวชัวมาเชมาเช เอาชัว กระสุนกูหมดว่ะ กูต้องใส่กระสุนเล็ก
เอ้ยมันชุบมันชุบมันชุบ
เออมึงบูทดิบูทไปดิ
บูทไม่ได้วะ
อ่ะ เออ
เอาดิเอาดิ
ปลายไม้เองเฮีย หืม หืม มันเป็นหมัดมึงอย่าไปกลัวมัน มึงเปลี่ยนเป็นไม้ ไอ้เหี้ยมันตีหัวเพื่อนเดียวกัน
เออ
นี่ไง
เอาเอา
เอ็มนวดนวด
กูรออยู่กูรออยู่เพื่อน มาดิไอสัตว์มาดิ
มาดิ มาดิ
มาดิ
มาดิ
มาดิไอสัตว์ปล้นไปปล้นไปปล้นไป
กูปล้นนะ เฮ้ยเหี้ยผู้เล่นใหม่ทั้งนั้นไอสัตว์มาเป็นโจรเนี่ย
ใช่เหรอ
เออ
อ้าวเป็นโจรได้ไงอ่ะ
โดนยึดดิไอ้เหี้ยกูปล้นหมดอ่ะกูบอกเลยเฮ้ยทำไมปล้นไม่ได้วะเฮ้ยเหี้ยมันบั๊ก
รอตำรวจมาดิ
มันบั๊ก
เออว่ะบั๊กว่ะนี่มาแล้วไง มาแล้วมาแล้วมึงเจอแน่ไอ้สัตว์ เจอแน่ ตำรวจ มาจับโจรที่สามคนนะ
เนี่ยครับเขาจะมาปล้นอ่ะ
เขาเป็นผู้เล่นใหม่ผมเอาคืนไม่ได้อ่ะ
อันนี้ตัวนี้ผู้เล่นใหม่ด้วยเนี่ย
สามคนเลยเหรอครับ
ใช่ครับสามคนครับเนี่ยปิดบังไว้หน้า
คนนึงครับ
เขาเป็นโจรเหรอ
ใช่ครับเขาจะมาปล้นแต่ผมฆ่าไปก่อน เนี่ยเขาทำร้ายผม
เนี่ยทำร้ายพวกผมอ่ะเนี่ย
ที่มีหลักฐานหรือเปล่าเนี่ยที่ค่าเสียหายได้สาม
มีครับมีครับผมมีรูปภาพ
อะไรนะ
ยอมรับมาแล้ว
คนละสามพันครับ
เนี่ย เป็นผู้เล่นใหม่ด้วยเนี่ยต้องโดนยึดนะคุณตำรวจต้องโดนยึดบัตรนะ
เนี่ยยึดบัตรอ่ะ
ใช่ทำงานเป็นงานดำเนี่ย
ใช่ ไอ้ไอ้นี่ถือไม้มาเลยไอ้ตัวเนี้ยไอ้หัวหมีเนี่ย
ผมเคยเป็นคนดีแล้วเขาโทรศัพท์
ผมไปได้ไหมพี่ครับได้ไหมพี่
ไม่ได้ไม่ได้
แป๊บนะ
เจ็ดพัน
คุณ
เจ็ดพันแล้วเจ็ดพันขึ้นแล้ว
ไม่คุณมีสองคนใช่ไหมเรียกเรียกได้แค่ห้าพันอ่ะคนละสองพันห้า
คนละสองพันห้าเอาได้ครับได้ครับ
ได้ครับเอาหมดครับ
ขออนุญาตเจียวครับ
โอ้ยเพิ่งได้ไหมอ่ะ
มันไม่มีโครงการลดเวลา
ใส่ใส่บินคนไปแล้วใช่ไหม
ครับ
ไม่ไม่ไม่
อยู่ดีมีตังค์ใช้ว่ะสองพันห้าว่ะ
เอออยู่ดีเงินก็เข้า
ลาก่อนเลยไอ้หนูแฮมสเตอร์
เจอกันครับพี่เจอกันครับพี่
อยู่แล้วว่าสักห้านาทีครับ
ใช่ครับพอดีผมขอสัมภาษณ์นะครับ
คุณคิดยังไงกับโจรประเทศเนี้ยครับมันเป็นยังไงครับ
คุณคุณเจอโจรชั้นผู้น้อยอะดิคุณต้องเจอชั้นผู้สูงอะ
ชั้นผู้สูงนี่จะเป็นยังไงครับโจรชั้นผู้สูงอะ
ก็อย่าคันนึงก็มากันสี่คนอะ
เมื่อกี้
แต่เมื่อกี้เขาก็สี่คนนะ
ใช่ใช่ใช่
แบบว่าสี่คนพร้อมอาวุธครบมือครับ
อ๋อ
อันนี้คุณตำรวจเป็นตำรวจนานยังครับ
เป็นตำรวจนานครับเนี่ย
ตั้งแต่ ประเทศเปิดนะ
ใช่เหรอ
แล้วคุณคนนี้อะครับ
คนนี้นะครับ
เดือนเดือนครับ
เดือนเดียวแล้วคุณผู้หญิงอะครับ
คุณผู้หญิง
คุณผู้หญิงเขาแอบอะไรครับ
ตั้งแต่ประเทศเปิดเหมือนกันนะ
เป็น
เหรอครับ
เป็นตั้งแต่ประเทศเปิดแรกๆเลยครับ
ใช่เหรอครับทำไมผมผมไม่เคยรู้จักคุณเลยอ่ะการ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 ปรับโจรนี่เขาเขาคิดกันยังไงครับ
จับโจรมันจับยากครับ
จับยากใช่ไหมครับ
ถ้าจับถ้าจับได้นี่ต้องโดนข้อหาอะไรมาถ้าเป็นโจร
ก็แล้วแต่เขาทำมาดิมึงถามอย่างนี้เขาก็จะตอบมึงยังไง
อ้าวก็ต้องยกเคสมาหนึ่งเคสดิเคสเมื่อกี้
อันนี้ถามถามแบบนี้ดีกว่า
ถ้า
ถ้าสมมติแบบ
คุณ
ตำรวจเคยเจอแบบโจรแบบหัวร้อนพูดใส่ไหม
ใช่ครับ
ผมมันไม่เป็นอย่างไม่ค่อยเจอ
ไม่ค่อยเจอหรอครับ
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเจอหรอประเทศนี้ครับ
แล้วเคสแปลกๆที่ที่คุณตำรวจเจอเนี่ยคือเคสแบบไหนครับ
ใช่ครับอย่างเช่นงานดำอะไรอย่างเงี้ย
คนหัวร้อนเหรอ
เคสเคสปกติ
แบบแปลกๆครับใช่ใช่
อย่างเช่นทำงานดำอะไรอย่างเงี้ยอะไรแปลกสุดครับ
ไม่ถึง
แคปแปลกสุดเหรอ
อะไรแปลกสุดเหรอ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ไอ้โจรแบบโจรขโมยแคปขโมยอะไรอะไรแปลกสุดอะที่คุณคุณตำรวจคิดนะครับ
มันก็ไม่มีอะไรน่าแปลกเลย
ไม่มีอะไรน่าแปลกเลย
แคปแล้วหนีลงเรือครับ
ขโมยแคปแล้วหนีลงเรือโอ้อันนี้อันนี้อันนี้
อันนี้ง่ายอยู่นะ
มัน
ได้ข่าวล่ำลืออยู่ไหมครับอันเนี้ย
ใช่ใช่มีมีคนลืออยู่ว่ามีคนแบบแบบพุ่งลงเรืออะไรประมาณเนี้ย แล้วเวลาสมมติเวลาแบบสมมติเราโดนแทงอย่างเงี้ยแล้วแล้วเราสามารถจับเลยได้ไหม
ถ้าเราก่อนตายเราจำเขาได้ก็ได้ครับ
แล้วสามารถยึดอาวุธได้ไหมครับ
ที่นี่ไม่มียึดอาวุธ
อ๋อไม่มียึดอาวุธเหรอครับอืมเคยมีตำรวจดำปะ
โอ้ตำรวจดำก็โดนปลดไปที่ถาวรเลยครับตำรวจดำ
ถาวรเลยเหรอ
แล้วคุณตำรวจดำไหมครับ
คนโดนไปแล้ว
แล้วคุณตำรวจดำไหม
ไม่ดำนะครับ
ผมว่าดำครับ
ลองถอดกางเกงครับดำไม่ดำดูหน่อย
ผมเทาๆครับไม่ดำหรอก
มึงคิดว่าเรานี่หน้าตาเหมือนหมอป่าวะ
เหมือนดิเฮียกูยิ่งเหมือนเลยมึงจำกูไม่ได้เมื่อกี้
เออเมื่อกี้มึงขึ้นรถมากูว่าหมอที่ไหนมาขึ้นรถกับกูกูงงเลย
ความเนียนระดับสิบบวก
เราเราจะจะไปปล้นที่ไหนก่อนดีวะเราจะ
ตกปลา
เราจะทำทรงแบบว่าเหมือนไปรับเคสอะใช่ปะถ้าสมมติเคสมันเยอะอะถ้าทำไงอะ
ฮะ
ถ้าสมมติเคสมันเยอะอะ
ก็อุ้มมาคนละคนกับกูไง
ก็อุ้มคนละคนแต่คนอื่นอะ
ฮะ
อุ้มอุ้มออกไปแล้วก็ปล้นแล้วก็กลับเข้ามาเหรอ
เออใช่
แต่บอกไว้ก่อนเว้ยว่า <laughs> ว่าประเทศนี้ไม่สามารถปลอมตัวเป็นหน่วยงานได้นะเว้ย
ใช่
อันนี้คือเรา
อันนี้ขอขอ
อันนี้ขอมาแล้วไง
Much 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 later.
จะรอดเปล่าวะการเป็นหมอเราเนี่ยเพื่อน
ไม่รู้อ่ะ
หมอผมผมน่าจะช่วยหมอไม่ได้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหมอลองหน่อยเดี๋ยวหมอลองหน่อย
กูว่าไม่ได้ไปไหนแล้ววันนี้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเอ้ยชีวิตลำบากชิบหาย
เดี๋ยวเอาพอดไหมครับ ไปไปพามันนี่ก่อนนะ
ครับผม ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเอารถตรงนี้ก็ได้ครับไปส่งผมได้ไหมตรงนี้ โอ้ยเหี้ยชิบหายละหมอจริงอยู่ตรงนี้หมด ขึ้นมาขึ้นมา ไอ้เหี้ยหมอมาถอดชุดไปก่อนถอดชุดไปก่อนเดี๋ยวหมอรู้เดี๋ยวโดนแบ็คลิส เราต้องไปเอารถคันนั้นคืนเอาเพื่อน
ทำไมวะ
รถเราไม่เนียนอ่ะ ถอยไปถอยไปเออออกไปตรงนู้นเลย
ลำบากหน่อยเหี้ย
การจะทำเหี้ยอะไรมันต้องแบบชีวิตดูลำบากนะมึงเอารถกูไปเก็บก่อน ไอ้เหี้ยเอ้ย ฉีดยาไหมครับ
ฉีดฉีดครับฉีดครับ
ห้าร้อยครับเข็มใหญ่
ใส่บินเลยหมอก็ใส่บินให้ผมไม่ได้หรอ
ครับ เอฟ เจ็ด มันพัง
บริการฟรีเหรอ
ใช่ครับห้าร้อยอ่ะสองร้อยห้าสิบอ่ะกิฟมา
สองร้อยห้าสิบผมขอ
ใช่ใช่
ยาเข็มใหญ่นะ
ใช่ใช่
ยาเข็มใหญ่ได้ปะล่ะ
ใส่บินไม่ได้มัน เอฟ เจ็ด ผมพังอ่ะ
ใช่
อ๋ออ๋อ งั้นงั้นก็ผมก็ให้ไม่ได้อะไอ เงินผมพังอะเงินมันขาดอะ
เงินพังได้ยังไง
เงินมันขาด
เอาไหมเนี่ยสองร้อยห้าสิบเข็มใหญ่ราคาพิเศษเนี่ยนอกสถานที่
เอาง่ายคุณหมอต้องฉีดก่อน
โอ้ไม่เอาดีกว่างั้นไปดีกว่างั้นไปโรงพยาบาลนะ
ถ้ามันให้บิน ถ้ามันให้บินอ่ะ
ใช่ใช่
มันจะไม่เข้าไง
ช่วยช่วยหมอหน่อยช่วยช่วยหมอหน่อย
ฉีดก่อนเดี๋ยว
ฉีดก่อนได้ไง
ฉีดก่อนได้ไง
ต้องให้หมอ
ต้องให้เงินก่อนแล้วหมอถึงจะฉีด
ไม่ ไม่ได้ให้ปุ๊บหมอหมอเนี่ย
หมอจะชิ่งได้ไงก็ตามหมอโรงพยาบาลได้
ตามหมอโรงพยาบาลก็ได้
ใช่
อ่าไม่เอาไม่เอาหมอ
งั้นไปฉีดที่ผมที่โรงพยาบาลไหมล่ะ
งั้นไปฉีดกับผมที่โรงพยาบาล
ผมให้
งั้นผมไปแล้วนะไม่ฉีดผมไปแล้วสองร้อยห้าสิบเข็มใหญ่ไปละ ทำไม่รู้ดีไอ้เอ็ม
ยิ่งกับหมอเถื่อนไอ้สัส
ว่าหมอเอ้ยเฮีย
เนี่ย
ไอเอ็มไอเอ็มไอเอ็ม
อะไร
มึงมึงลงไปแล้วมึงอุ้มศพออกมาได้ไหม
ไม่ได้เดี๋ยวเขาด่าเฮีย
ทำไมอ่ะ
เบกลิสนะเว้ยเฮีย
จริงๆหมอไม่ได้โกหกนะ โอเคค่ะงั้นงั้นเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวหมอมาดูให้อีกรอบนึงค่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้เป็นศพโจรใช่ไหมครับ
พี่เห็น
หมอเห็นศพคนเสื้อดำปะ
พี่เห็นป่ะพี่เซฟ
พี่เซฟ
ไม่ใช่ไม่ใช่คนนี้
นั่นแหละ
ฮะเนี่ยลุงโจ ลุงโจเปลี่ยนผมเหรอ
กูพูดไม่ได้เดี๋ยวมันจำได้
มันขึ้นบอกว่าไม่สามารถอุ้มผู้ตายได้อะ
ไหนครับหมอไม่เห็นเลยครับ
เนี่ยฮะเสียงหมอคุ้นจัง
ศพ
ไอ้เหี้ยอะไรไงเหี้ยอะไรไง
นอนนอน
ผมไม่
เสียงหมอคุ้น
ผมไม่เห็นศพเลยอ่ะ
ถ่ายรูปให้ดู
เฮ้ยนี่ไงเอาไปเอ็มเอาไป
เห็นยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองเดี๋ยวลอง อ๋อนี่ศพศพ
มันอุ้มไม่ได้เลยว่ะกูลืม อ๋อเออว่ะเขาเปลี่ยนอุ้มมาใหม่มันอุ้มไม่ได้นี่ว่ะไอ้เหี้ยชิบหายละกูต้องปล้นตรงนั้นเลยว่ะ ซี พี อาร์ มีป่าวะเนียนก่อนเหี้ย
คุณหมอครับ
ครับผมศพอยู่ตรงเนี้ย
ผม กลับโรงพยาบาลด้วยได้ไหมครับ
เดี๋ยวอุ้มได้ครับได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้หมอคนอื่นมาอุ้มนะครับผมไม่เห็นอะ
หมอจริงมา
โรงพยาบาลครับโรงพยาบาล
หมอจริงมา หมอจริงมา
ขอบคุณครับ
ครับผมเชิญครับ ไอ้เหี้ยกูปล้นต่อหน้าเลยไอ้สัส
เมื่อกี้มึงปล้นได้ไหม
เออ
มึงปล้นได้ใช่ไหมไอเอ็ม
เออปล้นได้ไอ้สัส
เอ้ยไอ้เหี้ยเอ็มกูลืมไป กูลืมไปว่าไม่ไม่เออกูลืมไปว่ามันเปลี่ยนเปลี่ยนอุ้มมาใหม่เว้ยคือถ้าคนตายอ่ะมันจะอุ้มไม่ได้มันต้องให้หมอมาอุ้มเลย
ใช่ป่ะ
ไหนวะไม่เห็นมีใครเลยวะ
คุณหมอขโมยรถ
หมอไหนครับ
หมอหรือตำรวจครับ
หมอครับ
อ๋อหมอเขาไปไหนแล้วไม่รู้
หมอเขาไปไหนครับ
ขับรถไปไหนไม่รู้ครับ
อ๋อแล้วอันนี้อันนี้อันนี้ไปไหนครับเนี่ย
อันนี้ไปไหนครับ
เป็นประชาชนครับผมก็ขับรถปกติ
จะไปไหนครับ
ปั่นจักรยานเล่นครับ
เฮ้ยคนนี้มาฉีดยาวะวะ
หมอมาฉีดยาหน่อยหมอ
เออ ฉีดยาเหรอครับ
ครับครับตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้
เอาเข็มใหญ่เข็มเลยครับ
เข็มใหญ่ครับ
ยาหมดไหม ต้องไป
ห้าร้อยครับ
ครับ
หนึ่งสองสี่หนึ่งครับ
เออผมขาดร้อยหนึ่งผมต้องไปกดก่อน
เนี่ยมีมีข้างหลังเนี่ยครับมีข้างหลังเนี่ยครับ เอ้ยมึงเตรียมรถให้กูหน่อยเพื่อนเดี๋ยวกูฉีดทำทรงฉีดแล้วมึงมึงเอาเอาประตูมาให้กูขึ้นแล้วกูไปแล้วหนึ่งสองสี่หนึ่งครับ
ออดี้หรือ อาร์ แปด เนี่ย
ดูไว้มึงยื้อไว้มึงยื้อไว้รถจะลบรถจะลบมึงยื้อไว้มึงยื้อไว้
รถจะลบอ่ะ ยื้อทำพี่อะไรมึงอยู่ข้างบน
เมนูหน่วงปะ
โอเคครับแป๊บนึงนะครับ
เฮ้ยรถหายโอ้โห
เฮ้ยโอ้โห
ได้
หมอจริงปะ
โอ้ย
ผมไปส่งไหม
พัน
ไป
ไปส่งไหม
ไม่เป็นไรครับมีจักรยานครับมีจักรยานหมออยู่ครับ
อ๋อเลยไม่เพิ่ม
โอ้ย เอ็มไป หมอจริงมาพอดีเฮียกูเลยรีบมาใส่
เฮียสัตว์
หมอเรียนไม่เพิ่ม นู่นข้างใน
โรงพยาบาลนะคะหมอเตือนแล้วหนึ่งครั้ง คุณยังไม่ทันพ้นออกจากโรงพยาบาลเลยคุณยังคุณก็กลับมาใส่แล้วหมอพูดถูกไหม
ครอบครัวคุณมีกี่คนนะ
ตอนนี้หมอกำลังตึงอยู่
คุณฮะ
เอาเอาเป็นงี้ดีกว่าให้ให้เขาขอโทษ
กฎโรงพยาบาลคือห้ามใส่หน้ากากเข้าโรงพยาบาลนะคะ
นี่หมอทำงาน
หมอน่าจะบอกดีๆอ่ะหมอแบบ
หมอจะเอายังไง
เพื่อนผมไม่เข้าใจอ่ะ
ไม่ขอโทษอะไร
หมอไม่หมอไม่ได้พูดไม่ดีเลยนะถามได้นะ
ใช่ใช่ผมได้ยิน
หมอบอกตั้งแต่ข้างในแล้วค่ะ
ไอ้เหี้ยนี่เป็นยังไงกับเขา
อันนี้ผมไม่รู้ด้วย
ไอ้เหี้ยคนปัด
เอ็มหมอเขากำลังตึงๆอยู่อันนี้คือคุณหมอใส่ชุดแบบนี้ได้เหรอครับ
เออวันนี้วันอาทิตย์ค่ะ
วันอาทิตย์อ๋อวันอาทิตย์คือเขาใส่ชุดอะไรก็ได้ใช่ไหม
ใช่ free day
เอ้ยคนนี้หน้าคุ้น
คุณหน้าคุ้นคุณอะเราเคยเจอกันหรือเปล่าฮัลโหล
ครับ
เราเคยเจอกันหรือเปล่า
ไม่แน่ใจครับ
เราเคยเจอกันแถวหน้าสอนอทะเลทรายไหม
ใช่ครับที่ฉีดยาผมไม่ขึ้นนะใช่หมอตอนนี้
สรุปฉีดขึ้นยังครับ
สรุปขึ้นยังครับ
ผมไม่ให้ให้หมอผู้หญิงฉีดไปแล้ว
ที่เขาว่ามีปัญหาเพราะฉีดยาไม่ขึ้นเปลี่ยนชุดกันเดี๋ยวนี้เลย
เป็นหมอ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 
เปลี่ยนชุดกันเดี๋ยวนี้เลย
อันนี้มันเป็นหมอกี่เดือนแล้วนะไข่ตุ๋น
หนูเพิ่งจะบรรจุหมอได้
ได้
ได้
สองสามวัน
เอาสามวัน
สามวันแล้วทำไมถึงเป็นหมอ
ใช่เหตุผลที่เป็นหมอเพราะอะไร
ไม่มีเงินแค่นั้นไอ้ตุ่นขี้เกียจฟาร์ม
อันนี้
ใช่ไหม
นะครับเป็นหมอ
ถูกต้องไหมอ่าสมมติมีคนมาป่วนเนี่ยให้ทำไงอ่ะ
ใช่ครับ
เนี่ยอย่างสมมติคนเนี้ยเนี่ยคนคนเนี้ยเสื้อม่วงเนี่ยมาป่วนนานแล้วเนี่ย
อะไรอ่ะ
ไหม
พี่กำลังจะสัมภาษณ์หนูเพื่อแบบว่าถ้าหนูทำผิดพี่ก็จะปลดหนูออกหมออย่างนี้หรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
โชว์ไปไอ้ตุ่นหมอฟรีไมค์ย้ายเสียโชว์ไป
อ่าเนี่ยคนเนี้ยมาป่วนเนี่ย
เนี่ยถ้าคนนี้มาป่วนใช่ไหมหนูจะบอกว่าทำไมทำตัวแบบนี้คะถ้าว่าถ้าพี่ไม่ฟัง
อันนี้เหตุการณ์จริงเลยเนี่ย
ครั้งที่หนึ่งนะเนี่ยถ้าครั้งที่ครั้งที่สองยังมีอยู่จะแบ็คลิสต์นะคะพี่ขออนุญาตใส่บินนะคะหมื่น
ถ้ามีครั้งที่สามนะครับ
ครั้งที่สามก็ใส่คูณไปเลยค่ะดื้อ
คูณไปเลยเหรอ
ดื้อใช่ไหม
เนี่ยคุณหมอเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเขา
ถ้าอย่างเงี้ยอ่ะ
เนี่ยเขาถือไม้
เหตุการณ์จริงนะเนี่ยอันนี้เหตุการณ์จริงนะ
ใช่เหตุการณ์จริงเนี่ย
เอาวางอาวุธค่ะ
เขาต้องโดนห้าหมื่นใช่ไหมครับอ๋อใส่บีเขาเลยครับเต็มที่เลย
ถอดหน้ากากหน่อย
เฮ้ยเราแน่นนะเนี่ย
แน่นแน่นกดแน่นกด
หมายถึงแขนนะ
ใช่
เอาพี่ด่าหนูอ้วนเหรอ
ไม่ได้ด่าไม่ได้มีคำว่าอ้วนเลย
บูบี้บูบี้แทงหมอตายเงี้ยผมโดนอะไรปะ
เอาโดนดิโดนแบ็คลิสต์ดีสองชั่วโมง
สอง
เล่นสองชั่วโมงเองเหรอ
สองชั่วโมงเนี่ยเอาไปทำอะไรได้อะ
สองชั่วโมงนี่ทำอะไรได้บ้างครับ
ใช่
แปลกๆนะ อันนี้พี่หมาย
อันนี้อันนี้อันนี้ถามใช่ใช่ใช่
หมายถึงโดนอ่ะ
ถ้าสมมติสมมติผมสมมติผมโดนแบ็คลิสสองชั่วโมงเนี่ยผมสามารถทำอะไรได้บ้างครับ
ทำอะไรไม่ได้เลยถ้ามาก็โดนเก็บค่าแบ็คลิสไงแล้ว
งั้นก็เสียเวลาที่จะแล้วจะแบ็คลิสทำไมเสียเวลาสองชั่วโมง
ก็คือมารักษาไม่ได้ใช่ไหม
อะไรก็รักษาไม่ได้ก็คูณสิบเท่าไงถ้าไม่จ่ายแล้วทำผิดอีกก็คูณยี่สิบคูณสามสิบคูณสี่สิบ
ถ้าอยู่ดีอ่ะอยู่ดีมีมีคนไข้มาบอกว่ารักษาใจอะทำไงอะ
ใช่
เช่นผม
ไม่ได้ค่ะหมอมีผัวแล้ว
โอเค
อ๋อแสดงว่าหมอมีผัวแล้ว
อ่าคำถามสุดท้ายก่อนจะจากลา
อันนี้คำถามคำถามสุดท้ายคำถามเดี๋ยวบอก
ระหว่างไข่กับไก่อะไรเกิดก่อนกัน
ใช่
หนูเกิดก่อน
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้
อ้าว
พี่ต้องการอะไรจากหนูอ่ะ
นี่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 จะไปไหน
เขาจะสัมภาษณ์
อันนี้ คือ
อ๋อ
สัมภาษณ์นี่ครับ
เอาเอาไอ้เหี้ยกูโดนเฉย
อย่างแรกอย่างแรก
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูอะไรอ่ะไอ้เหี้ยรอซื้อกู
ไม่สสภาก็ต้องรู้ทุกอย่างไง
ใช่ครับ
อ่าโอเค
โอเคเลยวะเหมือนเรารู้กันไหนเหี้ย
อันนี้ผมถามตรงๆเลยสภานี้มีหน้าที่ทำอะไรครับ
มีหน้าที่ทำที่อะไรบ้างในประเทศนะครับ
อ๋อ
โอ้โหทำที่อะไรครับ
แล้วเนี่ยครับสภามีหน้าที่ดูแลแก๊งและประชาชนทุกคนเลยนะครับที่มีปัญหาเข้ามาเรื่อง story หรือว่าจะเป็นเอ่อเป็นแบบปัญหาต่างๆอะไรเงี้ยครับทุกอย่างแทบจะทุกอย่างเลยหรือแบบมีปัญหาเรื่องภายในประเทศเราสามารถติดต่อทางสภาได้เลยครับนี่คือหน้าที่ที่สภาทำ
แล้วอ่าได้ข่าวว่ามีบัตรบัตรแก๊งเนี่ยเป็น tier เป็น tier มันคือยังไงครับสภา
อ๋อใช่ครับแก๊งนี้มีอะไรบ้างครับ tier class ไม่ใช่ไม่ใช่ tier class ใช่ไหม
เป็นคลาสครับก็คือณปัจจุบันตอนนี้นะครับตอนนี้คลาสเนี่ยมี class C กับ class B นะครับ class C เนี่ยคือสามารถเล่น story ได้สิบสองคนนะครับแต่สามารถเพิ่มสล็อตได้ไม่จำกัดตอนนี้นะครับส่วน class B นะครับ class B เนี่ยสามารถได้ยี่สิบคนเลยแล้วก็สล็อตไม่จำกัดเช่นเดียวกันการการที่เราจะขึ้น class B ได้เนี่ยก็จะต้องทำเอ่อเขาเรียกนะการ์ด class B สิบใบเพื่อมาแลกกับสภาเพื่อให้แบบสล็อตเราขึ้นเป็นยี่สิบคนได้เลยครับ
อ๋อคือแบบเล่น story ยี่สิบคนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
และในอนาคตเนี่ยผมถามหน่อยว่าจะมีคลาสขึ้นไปเรื่อยๆไหมครับ
อ่ามีแน่นอนครับตอนนี้กำลังประชุมกับทางสภาอยู่ว่าจะเอาขึ้นเท่าไหร่แล้วกำจัดสล็อตหรือเปล่าเพราะว่าอาจจะเยอะเกินไปครับผม
แล้วเวลา story สมมติ class B กับ class C ต่อยกันอย่างนี้ได้ปะ
ได้ครับได้ครับแต่แต่การที่เราเล่นเนี่ยครับคือเราจะต้องดูนะครับว่าคลาสไหนเป็นคนหาเรื่องก่อนถ้าสมมติว่า class C เนี่ยหาเรื่อง class B แล้วตกลงเล่นกัน class B จะต้องเล่นยี่สิบและ class C จะต้องเล่นสิบสองนะครับส่วนถ้า class B ไปหาเรื่อง class C Class B จะต้องเล่นเท่ากับ slot slot class C นะครับ ก็คือ สิบสอง สิบสอง เท่ากันเลย เพราะว่าอันนี้คือถือว่าไปหาเรื่องเขาแบบ
ว่าไปหาเรื่องเขาเอง
ใช่ถูกต้องครับ แต่
ซื้อเรื่อง
ใช่ครับแต่แต่โดยเฉพาะเอ้ยเขาเรียกนะครับ ยกเว้นนะครับ ยกเว้น ยกเว้นจะเป็นแค่ story สีสูตรเท่านั้น ถ้า story สีสูตรเดียวกันอ่าโอ้ผม class class B สามารถเล่นได้เต็มสล็อตเลยประมาณนี้ครับ
อ๋อ ก็คือแบบถ้าจะมา
แน่นนะครับเนี่ย
เล่นใหม่นะครับที่เข้ามาประเทศนี้นะครับ แล้ว
พูดไป
เรามีมากกว่าสิบมีสิบคนขึ้นไปสามารถรับอาวุธฟรีได้เลยครับห้ากล่อง ถ้าถ้ามียี่สิบคนสามารถรับเลยสิบกล่องนะครับ สุ่มจะได้อาวุธประเภทไม้อย่างเดียวนะครับ
แต่แค่ได้ไม้อะไรใช่ไหมครับ
ใช่ครับจะสุ่มว่าเป็นไม้อะไรสักน่าจะเป็นมีมีสามอย่างไม้เบสไม้กอล์ฟไม้พู
แล้วแล้วถ้าแบบนี้ผมแบบมาขึ้นแก๊งแล้วผมเอาของแล้วผมจะแบบยุบแก๊งแบบนี้ได้ไหม
โอ้ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เหรอ
ทำไมถึงไม่ได้ครับอาชูไหนบอกหน่อยได้ไหมครับ
ก็คือในการยุบแก๊งของแก๊งใหม่นะครับจะต้องมี story สอง story นะครับถึงจะยุบแก๊งได้
อ๋อ
ถ้าถ้ายุบก่อนที่ตัวเองมี story สมมุติมี story แค่หนึ่ง story ไงครับเรายุบแก๊งคนในแก๊งจะโดนรีตัวครับ
โดนรีตัวทั้งหมดเลยไหมครับ
ใช่ครับ
ทั้งหมดที่อยู่ในสล็อตแก๊งครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
เอาสุดท้ายนี่มีคำถามไอจีถามดิ
แล้วไข่กับไก่เนี่ยอะไรเกิดก่อนกัน
คำถามนี้ยากนะผมผมบอกเลยว่าผมคิดมาเป็นเป็นปีแล้วอะ
ใช่หรอ
จริงครับขานี่เป็นแบบแบบว่า คือมึงไม่น่าถามอะคำถาม
แต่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 ผมรู้นะครับอะไร